สวัสดีตอนเช้าพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน พระวจนะของพระเจ้าในอาหารมื้อเช้าวันนี้ จากปฐมกาลบทที่ 16 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ดังนี้
ฝ่ายนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่าน นางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากา นางซารายจึงพูดกับอับรามว่า ดูเถิด พระยาเวห์ไม่ทรงให้ฉันมีบุตร ขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิด บางทีฉันจะได้บุตรโดยนางนั้น อับรามก็ฟังเสียงนางซาราย เมื่ออับรามอยู่ในดินแดนคานาอันได้10 ปีแล้ว นางซารายภรรยาก็ยกฮากาคนอียิปต์หญิงคนใช้ของนางให้เป็นภรรยาของอับรามสามีของนาง กับอับรามเข้าไปหานางฮากา นางก็ตั้งครรภ์เมื่อนางรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นนายผู้หญิง นางซารายจึงพูดกับอับรามว่า ให้ความผิดที่ทำให้ฉันตกอยู่กับท่าน ฉันเองให้หญิงคนใช้ไว้ในอ้อมอกของท่าน แต่เมื่อหญิงนั้นรู้ว่านางตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นฉัน ขอพระยาเวห์ทรงตัดสินระหว่างฉันกับท่าน
เมื่อเราอ่านจากปฐมกาลได้ยินได้ฟังแล้วเราจะเห็นว่าชีวิตนั้นเป็นเรื่องของนางซาราเช่นกัน ตอนนั้นนางชื่อซารายเป็นชื่อเดิมของนางซารา นางใช้ชื่อนี้ในขณะที่เรียนเรื่องความเชื่อที่โรงเรียนฝ่ายวิญญาณ บทเรียนแรกที่นางได้รับคือรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนดีพร้อมและสมบูรณ์ นางรู้สึกบกพร่องต่อการเป็นภรรยาของอับราฮัมนางจึงเสนอแนะสามีให้รับนางฮากามาเป็นภรรยาเพื่อให้กำเนิดบุตร ต่อมานางซารายต้องเสียใจต่อสิ่งที่ได้กระทำ เหตุนี้เองนางจึงได้รับบทเรียนอีกว่าสติปัญญาของมนุษย์มักเป็นศัตรูต่อความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากนั้นนางซารายเองก็ได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่การตอบสนองครั้งนั้นของนางกลับเป็นเรื่องขบขันเป็นเหตุให้นางถูกตำหนิจากพระเจ้า และนางซารายก็ได้รับบทเรียนบทสุดท้ายว่าไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ภายหลังนางซาราจึงเชื่อพระเจ้าอย่างหมดใจ ไม่มีข้อสงสัยและได้ผูกพันความเชื่อร่วมกับสามีจนได้รับผลแห่งความชื่นชมยินดี คือการกำเนิดของอิสอัค การรู้จักพระเจ้าผู้ทรงกระทำสิ่งสารพัดได้จะทำให้เราสามารถสอบผ่านโรงเรียนแห่งความเชื่อได้ ภายหลังนางซารายก็ได้รับชื่อใหม่คือซารา ที่เป็นเหมือนใบประกาศนียบัตรซึ่งมีความหมายว่าเจ้าหญิงของข้า ข้อคิดเช้าวันนี้แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลยเพราะว่าผู้ที่มาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายในเช้าวันนี้อาเมน